สวัสดีครับ อยู่ผม Devil Undead นะครับผมนี่คือเปิดคลังมหาสมบัติ อี พี ที่สิบแล้วนะครับผม ผมรีวิวหนังดังเอ่อข้างบนตู้หมดไปแล้ว ผมก็ลืมบอกไปว่าผมยังมีอยู่ข้างหน้านี้อีกนะฮะ อันนี้เป็นแผ่นของแม่เขานะครับ เป็นอ่าหลวงพี่เท่งภาคหนึ่งกับภาคสองนะครับ แล้วก็เป็นอาวินนะครับสี่ภาคนะครับผมเป็นแบบ ดี วี ดี Collection นะ อันนี้คือของแม่เขาก็ลืมไป แล้วก็ผมด้านเอามวยมวยปล้ำมาเก็บไว้ตรงนี้ ผมก็ เพิ่งนึกขึ้นได้ เป็น อี พี ที่สิบ อี พี สุดท้ายจริงๆนะครับผมอันนี้สุดจริงครับผม หมดแล้วเดี๋ยวมันติดกระจก โอ้ย โอเค อันนี้ออกมาก่อน โอเคออกมาครับ อันนี้ เนื่องจาก ทรัพยากรพื้นที่มันมีขีดจำกัดก็เลยต้องเอามันไปเก็บไว้หลายๆที่นะครับผม โอเค มาเริ่มตั้งแต่ นอกถุงก่อนเลย นอกถุงนี้เป็น The Rock นะครับ เป็นดเวนจอห์นสัน เป็น ดี วี ดี มวยปล้ำนะครับผม อันนี้ก็จะรวมเหตุการณ์อ่ามวยปล้ำแมตช์สนุกสนุกมันๆของดเวนจอห์นสันนะครับ หรือ The Rock นะครับผม อันนี้ก็ต่อมาก็เป็นไอ้นี่ครับ WrestleMania นะครับ อันนี้ก็ ปีไหนจำไม่ได้ครับ เป็นปีที่ The Rock สู้กับซีน่าครับ WrestleMania อันนี้มันเป็น volume หนึ่ง volume สองนะ คือมันรวมอยู่อยู่ในนี้อยู่แล้วนะฮะ โอเค นี้ดูในถุงกันดีกว่านะฮะ มีเรื่องอะไรมั่ง อันนี้เป็น ของ Chris Jericho ครับ วาย ทู เจ Chris Jericho เป็น อ่ารวมรวมฮิตแมตช์การปล้ำของ Chris Jericho นะครับ อันนี้เป็น volume หนึ่งนะฮะผม ผมก็เก็บตามสะสมเอาไว้ อันนี้ เป็นของ Triple H และ Shawn Michaels นะ พี เอส นะครับ อันนี้เป็น The New and Mid World อะไรสักอย่างเนี่ยแหละ จัด แมตช์ทุกสถานการณ์ อันนี้ก็ถือว่าสนุกดีมันดีใช้ได้ D D X D X นี่ครับ ดี เอ็กซ์ อันนั้นก็เป็นชุดที่หนึ่งนะฮะ แล้วก็ ชุดที่สอง แล้วก็อันนี้ ชุดที่สามนะครับ ก็ สามชุดนะครับ เป็นของ Triple H และ Shawn Michaels นะฮะ ต่อมาก็เป็น WrestleMania ครับผม ครั้งที่เท่าไหร่ไม่รู้ volume สอง ที่จริงมัน มีผมมีครบแหละ volume หนึ่ง volume สองผมบอกเลยศึก WrestleMania เนี่ยมันค่อนข้างจะ ยาวหน่อย อ่าครับ มันก็จะเป็นเหมือนของอันเนี้ย สู้กัน เขาสู้กันสองปีนะจำไม่ผิด อ่า ต่อมาเป็น Hell in the Cell ครับ ปี สองพันสิบ นะครับผม อันนี้ก็มีแมตช์การปล้ำหลายคู่ มีเซียมัสปะทะแรนดี้ออตัน เคนปะทะอันเดอร์เทเกอร์ จอห์นมอริสันปะทะเดอะมิซแอนด์แดเนียลไบรอัน มีมีหลายคู่อะมีหลายคู่ อันนี้ก็เป็น Elimination Chamber ปี สองพันสิบ ผมชอบมากเลยที่มันปล้ำกันในลูกโครงหกคนอะ อ่า แล้วก็พอห้านาทีก็ครบกันออก คนนี้ผมชอบนะเนี่ย จอห์นมอริสัน ผมว่าจอห์นมอริสันปล้ำปล้ำหนุกนะ มันดีใช้ได้ ผมเคยดูมีผมมีลมฮิตด้วยนะโหดูแล้วโคตรมันเลย มันทุกแมตช์ อันนี้เป็นแมตช์อ่าการปล้ำแบบ Royal Rumble นะครับ เหวี่ยงคนลงจากเวทีนะ ผมชอบคนนี้ที่สุด พี่เอด นักมวยปล้ำอันดับหนึ่งในดวงใจนะครับ พี่เอดนะฮะ ต่อมาอันนี้เป็น The Undertaker นะผม อันนี้ก็รวมแมตช์การปล้ำนรก แตกของตำนานตลอดกาล ปัจจุบันนี้ Undertaker ก็ไม่ได้ปล้ำแล้วอะอันนี้เป็น รวมฮิตสมัยนู้นเลยที่ Undertaker เข้าวงการมี Undertaker ปะทะ The Undertaker เนี่ยไม่ไม่ตามเนี้ย แมตช์การปล้ำของ Undertaker แล้วก็มามีเป็น Undertaker ครับผมเริ่มหมุนแมตช์มรณะหายนะจากนรกนะครับผม แล้วก็ต้องบอกเลยว่านี่ แมตช์การปล้ำอยู่ทางด้านซ้ายนี่ก็ถือว่า สนุกดีครับมันดีใช้ได้ครับของ Undertaker ที่ แกปล้ำปล้ำไว้ อันนั้น volume หนึ่ง volume สาม volume สองก็ ครบครับของ Undertaker ก็มี สาม volume แล้วก็มีแมตช์การปล้ำอยู่อยู่ประมาณ เจ็ดแปดแมตช์ สนุกดีครับมันดีใช้ได้มันทุกเรื่อง ต่อมาครับเป็นของ อ่าวาริโนอ่าวาลิล่า ซาร่าอะไรสักอย่างแต่เป็นของเอ็ดดี้เกอร์เรโรครับผม อันนี้เป็นชุดสองนะผมน่าจะมีไม่ครบนะของเอ็ดดี้เกอร์เรโรคนนี้ก็ก็เสียชีวิตไปแล้วนะครับผม อืม ต่อมาก็เป็นคริสเจริโก้ volume สอง ก็เป็นชุดสองของเขานะครับ ต่อมาก็จะเป็นแรนดี้ออตันนะครับผม อ่าเขาคืออสรพิษแห่ง ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี แรนดี้ออตันผมก็ชอบนะก็ ก็โอเคนะแรนดี้ออตัน ผมมี ครบหมดเลยนะฮะ หนึ่งสองสามนะฮะ นี่ เป็นรวมฮิตของ ของเขาไว้ อันนี้เป็นของ The Undertaker นะครับ แมตช์การปล้ำ ยี่สิบศูนย์นะครับผม สถิติที่ไม่แพ้ใครนะครับ แต่ตุปัจจุบันนี้ก็แพ้ไปแล้วได้อยู่ที่ สามสิบต่อสอง มั้ง แล้วแกก็ลาวงการโดยปล้ำกับแมตช์สุดท้ายกับอ่าโรแมนเลนส์แล้วก็แพ้ไปในที่สุดนี่คือนักมวยปล้ำหนึ่งเดียวของผมในดวงใจ บอกเลยเขาผมให้เขาเป็นที่หนึ่ง นั่นคือ The Story of Edge อดัมอิมแพคนะครับผม อันนี้คือเอดนะฮะ พี่เอด ผมชอบมาก แมตช์การปล้ำของเขาทุกวัน แล้วปัจจุบันเขาก็ปล้ำ ผมก็เลยไปตามดูมวยปล้ำอยู่ แล้วก็มีเป็นรวมฮิตของพี่เอดนี่ครับ เป็นหนึ่งเป็นเป็นชุดหนึ่งชุดสองชุดสามนะฮะเขามีอยู่สองชุดนะครับทำออกมาเป็นสองแบบ แต่แมตช์การปล้ำไม่ได้ซ้ำกันนะ ไม่เหมือนกันเลย นี่นะผมก็เก็บ สะสมไว้เลยครับผมผมชอบคนนี้ที่สุด นักมวยปล้ำอันดับหนึ่งในใจนะฮะ ต่อมาครับผมเป็นจอห์นมอริสันนะครับผม เขาชื่อจอห์นมอริสันแต่เขาอาจจะไม่สั้นก็ได้นะฮะ หมายถึงความสูง โอเค อันนี้ผมบอกเลยว่า อันเนี้ยเนี้ยของจอห์นมอริสันเนี่ยโคตรมันอะ ใครที่มีแผ่นก็น่าจะรู้ อันนี้ก็มาเป็นเลสเซอร์ WrestleMania ครับ volume หนึ่งก็เหมือนที่ผมมีผมก็เก็บไปหมดแล้ว อันนี้กล่องปกมันหายไปแล้วครับ อ่าศึก New Year Revolution ปี สองพันหก ปีนี้คือปีแรกครับที่ เอดชนะแล้วได้แชมป์โลก ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ครั้งแรกนะฮะ ต่อมาก็เป็น One Last Stand นะครับผมก็เป็นการปล้ำแท็กทีมของ Triple H แล้วก็ชอนไมเคิลนะครับผมจะเป็นแมตช์การปล้ำแท็กทีมแท็กแท็กทีมนะของสองคนนี้ก็จัดเก็บเป็นชุดไป แต่ผมมองดูแล้วดูแล้วมันมันก็สนุกดีนะมันดีผมตัวส่วนตัวผมผมจะชอบพี่เอสเขามากกว่าพี่ชอน ต่อมาครับผม มาเป็นศึกรอครับประจำวันที่ เจ็ด พฤษภาคมปีปี สองพันเจ็ด นะครับผม เอดปะทะไอ้นี่ครับมิสเตอร์แคนเนดีผมไม่ชอบเลยมิสเตอร์แคนเนดีบอกจากใจนะฮะ จอห์นซีนากับแรนดี้ออร์ตันก็เชียร์นี่มากกว่าซีนา แต่ซีนาเสียอย่างเดี๋ยวมันช้าไปหน่อย ปั๊มช้ามาก ต่อมาครับผมก็เป็นนี่ครับ Night of Champion ปี สองพันสิบ นะครับศึกใหญ่ประจำเดือนกันยานะฮะ อันนี้ก็จะเป็นแมตช์ชิงแชมป์ที่อยู่ด้านหลังครับตามนี้เลยครับผม ปี สองพันสิบ เดี๋ยวนี้แผ่นมวยปล้ำก็ไม่มีแล้วมั้งผมหาไม่เคยเจอเลย เดี๋ยวนี้ก็ดูทาง YouTube มาเขาก็เปิดเป็นช่อง ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ของเขาเองแล้วก็เป็นดูทางนั้นแทน แต่ไม่มีคนพากย์ไม่มีคนบรรยาย ผมชอบคนบรรยายมากกว่า ชอบอ่านัตติ้งกับพี่เบิร์ดอะพากย์สนุกดีมันดี พี่เบิร์ดก็พากย์กวนๆดี แต่เดี๋ยวนี้หาหามาดูไม่เจอเลย อันนี้อ่ารีไวอันนี้น่าจะเป็นศึกก่อน WrestleMania หรือเปล่า หรือเป็นเหตุการณ์ก่อน WrestleMania นี่แหละ ผมว่าไม่แน่ใจนะครับผม อันนี้มันมีแค่ชุดเดียวอันนั้นอะต่อมาก็เป็น WrestleMania ครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของศึก WrestleMania ครับแบบรวมเหตุการณ์ไว้แบบว่ามีเหตุการณ์ WrestleMania ไหนที่คนพูดถึงที่สุดมากที่สุดจดจำเยอะที่สุดก็เอาเขาก็เอามาลงไว้ในนี้นะครับผม โอเค ต่อมาครับเป็น Extreme Extreme Room นะครับผม อันนี้เป็นปี สองพันสิบ นะครับ เดือนเมษายนนะฮะ อันนี้ก็เป็นจอห์นซีนาปะทะบาติสต้าแมตช์ Last Man Standing แต่บอกเลยว่าผมดูแมตช์การปล้ำที่สู้กันมาแล้วอะซีน่าก็ไม่สามารถที่จะทำให้บาติสต้าล้มแพ้นับสิบได้นะครับผม แต่ว่าดูไปดูมาเดอะซีน่าพลิกล็อกนะฮะ อ่า เป็นยังไงก็เดี๋ยวท่านผู้ชมลองไปตามดูกันต่ออีกทีแล้วกันนะครับ ใครที่มีก็ลองไปหาดูได้ครับ ต่อมาเป็น Royal Rumble นะครับ ปี สองพันสิบ ก็จะเป็นแมตช์การปล้ำแบบว่าเหวี่ยงคนลงจากเวที สามสิบ คน แล้วก็มีชิงแชมป์โลก แชมป์ ดับเบิลยู อี แชมป์อินเตอร์นู่นนี่นั่นเยอะครับ ลองก็ก็สนุกดีก็มันดีทุกแมตช์ ต่อมาก็เป็น Royal Rumble ปี สองพันหก นะครับผม อันนี้ก็สนุกมันมากครับ อันนี้คู่เอกอันในนี้ก็น่าจะเป็นเอดปะทะจอห์นซีนานะครับผม ผมเชียร์พี่เอดสุดสุดใจอะขาดดิ้น แต่จำไม่ได้แล้วใครแพ้ใครชนะ
ก็ อันนั้น อันนั้นเสร็จแล้วขอยืมหน่อยนะ
ต่อมาครับผมเป็น No Way ไอ้นี่ อ่า เป็น No Way Out ครับ ปี สองพันเก้า ครับผม อันนี้ก็เป็นแมตช์การปล้ำที่พี่เอดเขาชนะนะครับผม เขาแพ้ก่อนในศึกแรกนะฮะ แล้วก็เขาก็มาชนะอีกศึกหนึ่งโหมกเลย โอ้ย วัน วันอะไรตอนเช้าเสียแชมป์ ตอน ตอนเย็นได้แชมป์อะไรประมาณเนี้ย อ่า แต่ส่วนตัวนี่ผม ผมชอบมากเลย ต่อมาเป็น King of the Ring ครับ ศึก อ่า ราชาแห่งราชันครับผมของปี สองพันสิบ เพื่อหาคนมาเป็น King of the Ring นะฮะ ผมเชียร์จอห์นมอริสันนะ แต่ว่า เอ้ย น่าเสียดาย ต่อมาครับเป็นจอห์นซีนาปะทะเดริโอในศึก Night of Champion ผมเกลียดอีกคนนี้ที่สุดเลย แม่งทำให้ไหลพี่เอ็ดผมเสียเสียหายนะครับผมคนที่อยู่ข้างๆจอห์นซีนาเนี่ย น่ากระทืบแม่งให้ตายห่า ต่อไป ต่อไปครับผม เป็นศึกอะไรอะ Breaking Light เหรอ น่าจะใช่ครับปี สองพันเก้า อันนี้ก็เป็นแมตช์การปล้ำของจอห์นซีนากับแรนดี้ออร์ตันครับ หกสิบ นาทีครับผม Iron Man match ต่อมาเป็น ที ซี แอล ครับ Table Ladder Chair นะครับผม คือโต๊ะบันไดเก้าอี้นะครับ อันนี้ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ก็เป็นการแมตช์การปล้ำชิงแชมป์โลก แล้วก็ผมก็เชียร์พี่เอ็ดคนเดิมครับ สุดใจสุดใจขาดดิ้น แมตช์ไหนที่พี่พี่เอ็ดปล้ำนะผมจะเชียร์เขาเป็นพิเศษ ผมจะไม่เชียร์คนอื่นเลยเด็ดขาด เพราะผมชอบเขาที่สุด ต่อมาเป็น Elimination Chamber ปี สองพันสิบสอง อันเนี้ยผมเชียร์ซังติโน่ ผมชอบมากเลยซังติโน่ ไอ้ซังติโน่ตั้งแต่สมัยอ่านาติงภาคครับนาติงเขาพากได้ตลกดี เขาพากเสียงไอ้นี่คือซังติโน่นะแต่ซังติโน่จะขึ้นบนเวทีแล้วจะกระทืบทุกคนให้ลงจากเวทีเลย แต่สุดท้ายตัวเองโดนนะ แล้วก็ก็สนุกดีมันดี อันนี้ก็เกือบได้แชมป์อ่ะซังติโน่อ่ะทำเป็นเล่นไป ถ้ามันซังติโน่ปล้ำดีๆนี่ได้แชมป์เลยนะ แต่ว่าเขาชอบติดเล่นไง ต่อมาเป็นไอ้นี่รวมฮิตของ Big Show นะครับผม Big Show นี่ผมก็ไม่ได้ชอบเท่าไหร่ แต่ก็ซื้อลองมาเก็บไว้เผื่อจะมีคนอื่นแบบหนุกๆอะไรเงี้ย อันนี้ศึกใหญ่ประจำเดือนตุลาคมปี สองพันสิบ ก็เป็น Breaking Light เหมือนกัน อันนี้จะเป็นแมตช์การปล้ำแบบ Raw ปะทะ SmackDown นะครับผม ก็จับมาเจอกันด้วย Money in the Bank ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับผม อันนี้ก็มีหลายเรื่องหลายราว สนุกมันดี ปีนบันไดขึ้นไปไปเอากระเป๋า ต่อมาเป็น Backlash นะครับผมของปีปีไหนเนาะอันนั้นบังอยู่ปี สองพันเก้า ครับ เอ็ดปะทะจอห์นซีนาบอกเลยว่ายังไงก็เป็นพี่เอ็ด คนอื่นไม่เชียร์ ต่อมาก็เป็น Royal Rumble ปี สองพันสิบเอ็ด ครับ ปีนี้มันน่าจะ สี่สิบ คนนะครับอ่าเนี่ย สี่สิบ นักมวยปล้ำบนเวทีนะฮะ ศึก Cyber Sunday นะครับผมปี สองพันแปด นะฮะ อันนี้ก็มีแมตช์การปล้ำหลายแมตช์เหมือนกันนะ สนุกสนุกมันๆทั้งนั้น อันนี้ก็ Summer Slam นะครับ ปี สองพันสิบ นะครับผม อันนี้ก็เป็นกลุ่มที่อะไรวะ จอกลุ่มของจอห์นซีนาสู้กับทีม Nexus นะครับผม แต่ตอนนี้ทีม Nexus ก็กระจัดกระจายไปหมดแล้ว อันนี้เป็นรวมฮิตแมตช์การปล้ำเกี่ยวกับลูกกรงเหล็กนะครับผม ลูกกรงเหล็กเนี่ยที่เขาทำมามันมีอยู่สามแบบ มันมีแบบนี้แบบแบบที่หนึ่ง แบบที่สองเป็น Hell in the Cell แล้วแบบที่สามก็เป็นแบบลูกกรงเหล็กแบบหกคนอ่ะ แบบพอค่อยปล่อยให้ออกมาทีละคนทีละคนอะไรประมาณนั้นอ่ะ บอกเลยว่าเอ้ย สนุกสนุกทุกกลุ่มแมตช์ อันนี้มันเป็นชุดหนึ่งใช่ไหมชุดหนึ่งแล้วก็ชุดสองแล้วก็ อันนี้เป็นชุดที่สามนะครับ ต่อมาเป็น Ladder Match ครับ อันนี้เป็นชุดสามนะครับผมเป็นแมตช์การรวมแมตช์การปล้ำไต่บันไดนะครับผม ชิงแชมป์มั่ง ชิงกระเป๋ามั่ง อันนี้ก็เหมือนกันเป็น Ladder Match นะครับ ไต่บันไดกระชากแชมป์นะครับผมก็เป็นแบบนั้นแหละครับ แต่ว่านี่เป็นชุดสองไอ้ชุดสามนั้น ซองซีดีหายไปไหนไม่รู้ ตัวนี้ก็เป็น อ่า นี่ครับนรกกรงเหล็กนะครับ นี่ก็จะเป็นรวมแมตช์การปล้ำที่เป็นแบบว่าหก อ่า หกคนอ่ะในกรงเหล็ก ที่ที่มันจะค่อยๆออกมาทีละคนอย่างเงี้ย อันเนี้ยสนุก ผมก็ผมชอบ ผมก็เลยซื้อเก็บไว้ อันนั้นเป็นชุดหนึ่งกับชุดสองนะครับผม ต่อมาครับเป็นเดฟบาทิสต้านะครับผม ตอนนี้เขาก็ไปอยู่ Guardian of the Guardian Guardian of the Galaxy แล้วนะครับผม เขาไปต่างดาวแล้ว เขาไม่ ไม่แบบไม่ค่อยปล้ำแล้วนะฮะ บาทิสต้าผมก็ชอบนะ ก็โอเคนะ ต่อมาครับเป็นเคน เคนนี่ผมมีแค่ชุดนี้ชุดเดียวอะ เคนก็โอเคนะ เคนก็ปล้ำ ปล้ำมันดีตัวใหญ่แล้วก็ปล้ำสนุกดี ต่อมาเป็นเลครับผม เลนี่ผมเมื่อก่อนเน่ยเคยซื้อแผ่นมาแล้วก็ให้พวกเพื่อนสมัยเรียนอะยืมยืมยืมไปปุ๊บไม่เคยได้คืนอะ บางทีก็ได้คืนมาเป็นแค่ตัวแผ่นอย่างที่คุณเห็นอะ อันนี้เป็นรวมเหตุการณ์ในศึก SmackDown ประจำปีนะครับผม ตั้งแต่ปีหนึ่งปีหนึ่งเก้าเก้าเก้าถึงปีสองพันแล้วก็จะมีแมตช์การปล้ำตั้งแต่สมัยเก่าจนถึงสมัยปีสองพันเก้าครับรวมๆกันไป อันนั้นชุดชุดสองกับชุดสามชุดหนึ่งผมก็มีนะน่าจะอยู่ข้างล่าง ต่อมาก็เป็นของ The Rock อีกแล้วครับผม The Rock ก็มีรวมฮิตอันนั้นที่มันเกือบเก้าชั่วโมงแล้วก็แบ่งเป็น The Rock แบบนี้ครับผม เป็น วี ซี ดี ที่เป็นเก็บเป็น วี ซี ดี เก็บไว้อย่างเงี้ยครับผมก็มีชุดหนึ่งชุดสองแล้วก็ชุดที่สามนะครับผม ต่อจาก The Rock มาก็เป็นชอนไมเคิลต้องบอกเลยชอนไมเคิลนี่ปล้ำมันมากผมไปดูสมัยหนุ่มๆนี่ผมว่าฝีไม้ลายมือนี่แบบไม่แพ้ตอนแก่เลยผมดูแล้วว่า ปล้ำสนุกมันมาก ต่อมาเป็น Stone Cold Steve Austin ครับผม อันนี้จอมงูงูหางกระดิ่งครับคนนี้ โหดเถื่อนดิบนะครับ Stone Cold Steve Austin อันนั้น volume หนึ่ง แล้วก็มีอันนี้เป็น volume สองครับ Stone Cold ผมดู Stone Cold ก็สนุกนะ แกปล้ำดีนะมันมาก แล้วแกออกมาในแกกระชากเสียงคนดูนี่แบบสุดๆ อันนี้ก็ของ Stone Cold ก็มีรวมอยู่ สามชุดนะฮะ ต่อมาครับผมก็มาเป็นศึกอันนี้ครับผมเป็นแบบว่าสามศึกในแผ่นเดียวก็มี Judgment Day สองพันเจ็ด Royal Rumble สองพันเจ็ด แล้วก็ New Year Revolution ปี สองพันเจ็ด นะครับผม ต่อมาครับก็เป็น ศึก Raw ครับประจำวันที่ ยี่สิบห้า ครับ สองพันแปด แล้วก็กลายเป็นเหลือแค่แผ่นเนี้ยแผ่นเดียวครับ WrestleMania ครั้งที่ ยี่สิบห้า นะครับผมเหลือแผ่นซ้อมแผ่นเดียว เพราะที่เหลืออย่างนี้เพราะว่าเมื่อก่อนให้คนอื่นเขายืมไปแล้วก็เขาไม่ได้รักษาของเราเลยหรือเป็นงั้น เมื่อก่อนก็มีอันนี้เป็นแผ่นก๊อปนะครับที่ซื้อซื้อมา ก็ช่วงนั้นมันมีช่วงหนึ่งที่ผมหาแผ่นไม่ได้อะหาหาพวกนั้นไม่เจอก็เลยเอานี่มาดูแก้ขัด มันก็จะมีปนอยู่แต่มันไม่ค่อยเยอะมันจะมีแผ่นแท้แบบนี้เยอะหน่อย อันนี้ก็เป็น The Undertaker ครับ สิบห้าศูนย์ มันก็ตัดเอามาแค่ช่วงๆที่มันสนุกสนุกครับ มันจะไม่เหมือนอันนี้ที่เป็นแมตช์เต็มๆเลยครับ เต็มแมตช์ อันนี้ก็ใช่ครับผม อันเนี้ย อ่า ออกไป อันนี้ก็ก็ใช่ครับผม เอาออกไป ต่อมาครับเป็นศึก Unforgiven นะครับ ปีไหนไม่รู้ผมจำไม่ได้ แต่ปีนี้ก็สนุกมันดีใช้ได้ครับผม เอาใกล้จะหมดแล้วครับผม ต่อมาเป็น ศึก Raw ประจำวันที่ สิบสี่ มกราคมครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เป็นแมตช์การปล้ำของเจฟฮาร์ดี้นะครับผม แล้วก็เจอเตะผาหมาก บอกแค่นี้แหละ เราไปหาดูกันวันนั้น ต่อมาก็เป็นศึก Raw ครับประจำวันวันที่ สอง มิถุนายนนะครับผม แต่จำปีไม่ได้เราปีไหน ช่างมันแต่ผมไม่ค่อยชอบนะมิสเตอร์เคนเนดีนี้สักเท่าไหร่ ต่อมาเป็น Twist of Fate ครับ เป็นแมตช์การปล้ำของแมตต์และเจฟฮาร์ดี้นะครับ รวมกันนะครับผม มีชุดหนึ่งและชุดสอง มันก็จะเป็นการเล่าประวัติของสองพี่น้องครับผม แล้วก็อันนี้เป็นแมตช์การปล้ำแบบ pure ๆของเจฟฮาร์ดี้เลยบอกว่ามันทุกแมตช์สนุกทุกการปล้ำ รับประกันโดยเจฟฮาร์ดี้ทั้ง volume หนึ่งและ volume สอง เขามีแค่สองนะครับ ไม่ต้องไปหาเพิ่มนะฮะ ต่อมาก็เป็น Payback ครับ ปี สองพันสิบสี่ นะครับผม อันนี้ก็สนุกมันดีใช้ได้ครับ ต่อไปต่อไปครับผม อันนี้เป็น Raw and SmackDown ครับ ปี สองพันสิบสอง อันนี้ก็จะรวมแมตช์การปล้ำของ ฝั่ง Raw แล้วก็ฝั่ง SmackDown ครับ อันเนี้ย ความมันเกือบ เก้า ชั่วโมงกันเลยทีเดียว ต่อมาครับผมเป็นศึก Extreme Rules นะครับ เป็นปี สองพันสิบสี่ แล้วก็ข้างหลังนี่ก็เป็นรวมเหตุการณ์อ่าแมตช์การปล้ำแบบโหดๆเถื่อนๆดิบๆนะครับผม อันนี้เนื่องจากกล่องมัน อ่าเขาเรียกว่าไงอะ แผ่นแผ่นพื้นที่มันไม่ไม่ค่อยพอก็เลยเอามันมาเก็บไว้เป็นแบบเนี้ย อืมก็สนุก มันใช้ได้ครับ ต่อมาครับเป็นศึก WrestleMania ครั้งที่ สามสิบ อืม ทั้งแผ่นหนึ่งแผ่นสองโอ้เนี่ยแมตช์การปล้ำในครั้งแรกที่ Undertaker แพ้อะ โคตรเสียใจอะ สถิติที่ทำมา ยี่สิบ กว่าตัวกลายเป็นขึ้นหนึ่ง ยี่สิบเอ็ด หนึ่งหรือเปล่าเนาะจะไม่ได้ ต่อมาก็เป็น Money in the Bank ปี สองพันสิบสาม ไอ้ปีนไต่บันไดแบบนี้ผมก็ชอบนะหนุกดี ตกลงมาปุ้มปัง ต่อมาครับผมเป็นหลวงพ่อพังครับผม ซี เอ็ม พังนะฮะ นี่คือพี่พังนะครับ มีแค่ชุดเดียวครับ ไม่ต้องหาไหนเลย ชุดนี้ชุดเดียว ไม่มีทำซ้ำ
ไม่มีชุดเดียว
มีชุดเดียวนะฮะ
มีแค่ชุดเดียว
ต่อมาก็เป็น WrestleMania ครั้งที่ ยี่สิบห้า กับครั้งที่ ยี่สิบสี่มั้งครับ อันนี้ก็อย่างว่าอันนั้นผมเหลือแผ่นแค่นั้นหมดเลยต้องไปตามแบบนี้กลับมา เก็บไว้แล้วก็เป็น ที แอล ซี ปี สองพันสิบสาม นะครับผม เป็นการแชมป์สองเส้นของ
สองศูนย์สอง
แรนดี้ ออร์ตัน
สองศูนย์หนึ่งสาม
ต่อมาก็เป็น Money in the Bank ปี สองพันสิบสี่ นะครับผม อันนี้ ก็ยัง
สองหนึ่งสี่
ก็ยังคงสนุกและมันอยู่นะฮะ แล้วก็มีช่วง สองพันสิบสี่ นี่แหละที่ผมดูถึงแล้วก็ไม่จากนั้นก็ไม่ได้ดูอีกเลย หาแผ่นไม่ได้ ต่อมาก็เป็นไอ้นี่ครับผมเป็นรวมนะครับผม อันนี้ สาม อี หนึ่ง ก็จะมีศึก Night of Champion สองพันเก้า มี Breaking Point สองพันเก้า แล้วอีกอันหนึ่งอะไร The Best The Best อะไรเนี่ยแหละ ปี สองพันเก้า อันนี้ข้างหลังก็จะเป็น ที แอล ซี สองพันเก้า Summer Slam สองพันเก้า Survivor Series สองพันเก้า อันนี้เป็นของพวกปี สองพันเก้า นะฮะ ต่อมาครับผมไม่ใช่รวมฮิตหรือ อะไรอย่างใดแต่เป็นศึก Royal Rumble ปี สองพันสิบสาม ครับ ที่มีหน้า The Rock เห็นเด่นเป็นสง่าราศีเลยครับผม มา ต่อไปนี่อันนี้เป็นของจอห์นซีนาครับผม อันนี้ไม่ค่อยอยากจะให้ดูเท่าไหร่ มันก็ไม่ใช่แท้ แต่จะตามหาแผ่นแท้มาเก็บไว้อยู่ครับ แมตช์การปล้ำของซีนาก็สนุกมันดีใช่ได้ เมื่อก่อนซีซีนาปล้ำโหด เถื่อนดิบ อันนี้เป็น Judgment Day ปี สองพันหก นะครับ แล้วก็ Armageddon สองพันเจ็ด แล้วก็มาศึก WrestleMania ครั้งที่ ยี่สิบสอง นะครับผม ข้างหลังนี่เป็นศึก Survivor Series ปี สองพันสิบสาม นะฮะ
หมุนกี่แผ่น
ต่อมาครับผมก็เป็นศึก Royal Rumble ปี สองพันสิบสี่ นะครับผม แล้วก็มาเป็นไอ้นี่ครับผม
สองศูนย์ หนึ่งสี่
Elimination Chamber ปี สองพันสิบสี่ นะฮะ ไกลแล้วครับ ต่อมาครับเป็น Stone Cold Steve Austin Stone Cold Steve Austin อันนี้มันไม่ได้เกี่ยวกันกับไอตัวไอ้นี่นะ อ่า เนี่ย เนี่ย ไอตัวเนี้ยคือมันต้องไปซื้อต่างหากนะครับผม ผมตามหาได้แค่ ชุดเนี้ยชุดเดียวอย่างที่มันเป็นความมันของ Stone Cold สองชั่วโมงกว่า เนื้อเรื่องแมตช์การปล้ำนี่มันจะคนละชุดกันกับ ตัวเก่านู่นนะ ก็คือเหมือนจะมีทำออกมาเป็นสองชุดสองแบบ ต่อมาก็เป็น Hell in the Cell ปี สองพันสิบสี่ นะครับผม บอกเลยว่าแมตช์การปล้ำนี้ก็สนุกดีครับ แล้วก็ซีน่าเจอกับแรนดี้ออร์ตันในกรงเหล็ก ต่อมาครับเป็น เอ็ม เอส จี นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นรวมแมตช์การปล้ำของ ดาวดังของซูเปอร์สตาร์พวกนี้ครับ เป็นแมตช์การปล้ำที่เขาลงบันทึกไว้แบบว่าจารึกไว้ว่าเป็นแมตช์การปล้ำที่สนุกดี อ่า ที่มีคนชอบประมาณนี้นะฮะ ต่อมาก็เป็น Night of Champions สองพันสิบสี่ ต้องบอกเลย Brock Lesnar นี่ผมไม่ชอบหน้ามันเลย หลายคนอาจจะชอบนะครับผม แต่ผมไม่ค่อยชอบ Brock Lesnar สักเท่าไหร่นะฮะ อันนี้ก็ สองพันสิบสี่ อยู่ครับผม เมื่อกี้ Summer Slam อันนี้ก็ เอ้ยไม่ใช่ เมื่อกี้มัน Night of Champions อันนี้เป็น Summer Slam สองพันสิบสี่ นะครับผม อืม ใกล้แล้วใกล้หมดแล้ว ต่อมาก็เป็นศึกมา SmackDown ปี สองพันเจ็ด นี่แหละครับ แต่ว่าไม่รู้ของวันไหนบ้างก็เป็นแผ่น อ่า วีซีดี นะครับผม แล้วก็นี่เป็น เอ่อ Sunday Night Night Hard นะ Hard นะ ถ้าจะใช่ Night Hard Night Heat อะไรเนี่ยแหละ ของเก่าก็มี Unforgiven ไอ้ศึกเบนเจียน Night of Champion นะครับผม ศึกเบนเจียน ศึกแห่งแชมป์ อันเก่าๆ อันนี้ก็จะเป็นพวก สอง ส่วนใหญ่ไอ้พวกที่ผมให้ให้ชาวบ้านเขายืมไปจะเหลือเป็นแต่อย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็น Hell in the Cell ชุดแรกนะครับผมก็มันดีใช้ได้ อันนี้ก็ เช่นกันฮะ แต่ไอ้ตรงนั้นไม่ใช่แผ่นแท้ อันนี้เป็นแผ่นแท้ครับผม ศึกโหดโค่นแชมป์ มีแมตช์การปล้ำของไชน่าด้วยแหละ ชนะผู้ชายด้วย ผู้หญิงอะไรตัวใหญ่ๆ เมื่อก่อนเขาเป็นกิ๊กกับพี่พีเอสนะครับผม ไชน่า แล้วก็จากนั้นพีเอสเปลี่ยนมาเป็นสเตฟานีแบ็คแมน แล้วก็อยู่ด้วยกันจนถึงปัจจุบันนี้มีลูกประมาณสามคนแล้วมั้งครับ อ่า นี่ครับผมใส่ อันนี้คือก็ศึกรอนะฮะ อันนี้ ต่อมาก็เป็น Survivor Series ปี สองพันแปด นะครับผม อันนี้จอห์นซีน่าเขาไปรักษาการผ่าตัดที่คอ เขาก็มีอาการบาดเจ็บที่คอไปผ่าตัดมา แล้วก็ กลับมานี่ครับ ปล้ำในศึกใหญ่เลย Survivor Series นะครับ เจอกับ Chris Jericho ต่อมาอันนี้ก็จะเป็นแมตช์การปล้ำที่รวม ยี่สิบ in หนึ่ง ก็คือรวม ยี่สิบ แมตช์นะครับผมใน ในการ อ่า เป็นในแมตช์การปล้ำในแผ่นนี้นะครับ เขาเป็นการจัดชุดแมตช์การปล้ำในรอสนุกสนุกมาให้ดู อันนี้เป็นศึก No Way Out นะครับผม อันนี้ก็เป็นการปล้ำแท็กทีมในคู่เอกนะครับ Undertaker จับคู่กับบาติสต้า แล้วก็จอห์นซีน่าจับคู่กับชอนไมเคิลนะ ต่อมาก็เป็นอันนี้ครับผม ก็เป็นแผ่นเก่าครับเนี่ยศึกโหดคู่โหดคู่มัน โอ้ภาพเก่ามาก ต่ออันนี้ก็เป็น เป็นแผ่น อ่า รวมฮิต ที่ว่าซื้อซื้อมาแบบว่าอันนี้ มันไม่ใช่แผ่นแท้ ก็ก็มีมีปนปนกันไปแผ่นแท้ก็มีอันนี้ Summer Slam อันนี้ก็สนุก มันดีไม่รู้จำจำไม่ได้ปีไหน แล้วก็ Backlash นะครับ ปี สองพั เจ็ด อ่าจะหมดแล้ว แล้วก็มาเป็นไอ้นี่ครับ ปีสองพันแปดครับผม แล้วก็ ต่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดไม่รู้ปีเดียวกันไหม แล้วก็อันนี้ก็เป็นแมตช์กันปั้มที่ เป็นแผ่นก๊อปโอเค ทั้งหมดนี่ครับผมของที่ผมมีนั่นก็คือแผ่นมวยปั้มทั้งหมด อันนี้ก็คือถือว่าเป็น อี พี สุดท้ายแล้วครับ เป็น อี พี ที่สิบนะครับสำหรับเปิดคลังมหาสมบัติของผมนะฮะ แต่ว่าจริงๆแล้วมันมีแผ่นที่ผมซื้อเอาไว้ที่กล่าวว่าจะรอลง แต่ว่ามีคนเขาถามผมก่อนว่าอยากจะขอดูแผ่นทั้งหมดที่มีผมก็เลยมาถ่ายตรงนี้ให้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวก็จะลงของเก่าที่ผมถ่ายถ่ายเตรียมไว้อะไล่ไล่ลงทยอยให้หมดนะครับผม ใครที่ชอบคลิปนี้โบ๊ทขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่จากทางช่อง Devil Undead นะครับผม เดี๋ยวก่อนจะจากคลิปนี้ไป จะมีหน้าคนอื่นไม่ได้
รู้ละ
ถ้าไม่ใช่ดาวดังของเรา นี่ ถ้าไม่ใช่คนที่ผมชอบจริงจะไม่มีติดกล้อง นี่คือนักมวยปั้มหนึ่งเดียวในดวงใจ อย่าบอกว่าคนอื่นจะได้มาจบคลิป โอเคครับผม ใครที่ชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่จากทางช่อง Devil Undead นะครับส่วนวันนี้ผมกับพี่เอดก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม Dead you bye สวัสดีครับ